ทุกคนค่ะมีคนขโมยทุเรียนทอดดิฉันกินค่ะ แม่ทำอะไรเนี่ย
กินทุเรียนค่ะ
ทุเรียนอะไรอ่ะ
ทุเรียนทอดค่ะ
ของใครคะ
ของแม่
เมื่อวานก็ตังแม่วันนี้ก็ทุเรียนทอดของแม่
อ้าว
เนี่ยโอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
หมอให้กินได้เหรอเนี่ย
กินได้ค่ะ
ฮะหมอให้คุมน้ำหนักหรือเปล่า
กินได้ คุม <laughs> หมอบอกไม่ต้องคุมค่ะ
อ๋อหมอบอกว่าไง
ไม่ต้องคุมค่ะ
คือหมออนุญาตแล้ว
อนุญาตแล้วค่ะ
เธอดิฉันอยากให้มาดูทุเรียนทอดนี่เธอ ชิ้นใหญ่มากน่ากินมาก แล้วถ้าลูกเพจเขาอยากกินทำไงเนี่ย
นี่ค่ะ
<laughs> แม่
สั่งได้เลยค่ะ
ไม่เนียนเลยแม่ไม่เนียนเลยตายแล้วแม่ตั้งใจขายของไปไหมคะเนี่ย <laughs> ถุงเล็กเท่าไหร่
250ค่ะ
กี่กรัม <laughs> อ้าวทำไมไม่เหมือนที่เตรียมกันเลยล่ะ
ก็ลูกบอกไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่ เอาไหม
ไม่ต้องเอาใหม่เอานี้เลยเอาน้ำนาถุงใหญ่นะมีการเอาใหม่ด้วยแล้วก็คุณไม่เอาใหม่ค่ะถุงใหญ่ถุงใหญ่เท่าไหร่
500ค่ะ
กี่กรัม คุณค่ะดิฉันไม่ให้ข้อมูลแม่ค่ะทำไมขายของทำไมรู้จักน้ำหนักแล้วลูกค้าเขาจะซื้อยังไง ไม่รู้
ก็แม่ไม่เคยชั่งนี่คะ
ถุงเล็ก100กรัมถุงใหญ่200กรัมทุเรียนทอดแผ่นใหญ่เกรดเอทุเรียนทอดเมืองจันทร์ ทอดสดทอดใหม่ไม่ใส่สารไม่ใส่สี ทอดจากเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ เธอกรอบหวานมันรสชาติเป็นยังไงไหนรีวิวให้คุณผู้ชมหน่อยสิรสชาติมันเป็นยังไงคะ
รสชาติอร่อยมากค่ะหวานกรอบ
นะคะ <laughs> เล็บดำมากเลยนะคะ <laughs> คนให้คีโมค่ะคุณหาก็เดินแบบ ให้ลูกน้องกินด้วยสิสมุนไปไหนหมดล่ะ
จะติดคอ
<laughs> จะนำกินทุเรียนทอดไหมลูกเธอแต่แผ่นใหญ่จริงเซตนี้คือสวยมากเนื้อทุเรียนสวยมากแล้วก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้คือทุเรียนแบบหายากมากแล้วก็ทุเรียนทอดราคาขึ้นนะคะแต่ดิฉันคือแบบยังคงขายในราคาเดิมค่ะคุณราคาเดิมราคาเดียวถุงเล็ก100กรัม250 บาทถุงใหญ่200กรัม500 บาทอ่ะใครอยากแบบอุดหนุนแม่ดิฉันนะคะนี่เธอไปหาหมอวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่6ค่ะ
อ่ะ อ้อน FC หน่อยว่า ขอค่ายาหน่อยเอา <laughs> ช่วยแม่ซื้อด้วย
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
อร่อยมาก
แม่ยังต้องรักษาใช้เงินอีกเยอะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคนมาคอมเมนต์เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะไม่เกี่ยวกับฉันอ่ะถ้าสงสารนางก็คือ ช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดด้วยนะคะคุณขานี่ มันเลิศจริงเธอมันน่ากินเนื้อทุเรียนแบบ สีแบบ รับประกันความอร่อยอ่ะเดี๋ยวดิฉันจิ้มเลยดิฉันกินให้ดู กรอบมากวะ หวานนะ
กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
เนี่ย การันตีโดยแม่ชีอารมณ์นะครับคุณอ่ะสนใจ inbox ทางเพจได้เลยค่ะ